เรื่องจริงอะก็แกโทรจริง
เรื่อง ครับ
พอไงรู้ว่าพอเขารู้ว่าพี่ลื่นล้มแกบอกโอ้โหแม่งเล่นอะไรกูเนี่ย
มาเจอน้องสาวแล้วครับ ไม่เจอนานก็ยังสวยเหมือนเดิมมะนาวครับเฮ้ยเป็นอะไรมีรายการไปครับสวัสดีครับโค้ช
ยังไม่มีครับยังไม่มีเลยครับ
กำลังจัง ประกรณ์ลองยีเทียบไปดิโอ้ สูงเกือบ
พี่ใหญ่
ยอดมวยเรามาแล้วครับประกรณ์ทำร่างกายสุดยอดเนาะ
ครับพี่
โอ้ยคนเต็มเลยครับตัวคนไหลวะเนาะ
เขาว่าจะหาคุณที่ว่าคนนี้มา
ครับนักชกจากสปป.ลาวเร็วเร็วด่วนนี่ วันเลยโอ้พุ่นน่ะมวยโซ่มวยโซ่ได้ดิมวยโซ่ฝรั่ง เออน่ะ นี่ก็ด่วน99ครับผม หมัดหนักมาก โอ้ ส่งมาเลย
ส่งมือไหนอื่นครับ
ฮะ
อื่นเอาคือสิส่งมืออื่นบ่ได้ซ้อม
แดงตะวุฒแดง
ซ้อมอยู่บ่สวัสดีค่ะ
เด็กคู่ บักลาตีมาเลยต่อยมาไหน
พรุ่งนี้ครับ
ตกพรุ่งนี้คือมาซ้อมเบาพอแล้ว เบาพอแล้วรู้ป่ะเนี่ย
นี่ก็วันฉลองนะครับ วันฉลอง FC ที่ว่าเขาเป็นไง
ยิ้มน้อยยิ้มเหนื่อยครับเวลามีเมียมากเลย พอมีรายได้จากพวกนี้ไปก็ดีมีความสุขนะพี่หวังเนาะ นะ แกบอกว่าตัวเองกูไม่เอาเกินเดือนละหมื่นถ้า10,000กูไม่เอาเออพูดเองนะ
เอาให้ร้อยดีแล้ว
ก็นะโอ้ย สาบแซงผมเนี่ยพระยังหัวโล้น
ผมไม่ได้สาบแช่งคร
คนั
บ
นั้นเจ้าว่าคนไว้คน
เจ้าเป็นตัวข่อยเนาะ
เจ้าว่าไว้ฮะ
เห็นทุกข่อยเป็นห่วงเป็นนั่นเป็นตาที่โตนบรรทุกท้ายตัวว่าล่มในห้องน้ำ
เอากระล่มเนี่ย
บรรทุกท้ายของล่มในห้องน้ำ
พระยังหัวโล้น
บอกมึงเอ้ยเป็นอะไรตัวมามาตีน เนี่ยเฮา ที่ตัวเนี่ยเฮาเป็นห่วง
เออลาบเป็ดเจ้าพ่อจบ เจ้าไม่เคยเป็นห่วงคนดอกพระยังได้ดวง แต่ยังโม่พระยังหัวโล้นเจ้าไปเลย ไป เกียรติไทยของแท้ บรรยากาศการมวย 24
ไปลมจังไดไอ้ไปลมเส้นไดเลย
แตกเลย เตรียมมาต้มเลยป่ะ
ใส่เสาใส่ไอ้
ใส่เป็นเหล็กเลยแหลมๆเป็นเหล็กมันเป็นเหลี่ยมไหม
ให้ตัวว่าทะลุอ่ะ
ตายเออ
ครับครับดีแล้วว่าเป็นยังไง
เห็นคนเริ่มเป็นบ้าแล้ว
เป็นอยู่ ครับ
ตัวมวยหมูไส้ก็มาเล่นน้ำไก่ไก่นะ ฮะ
มันเป็นน้ำกินตัวมึงบ่
20 กว่าเข็ม อะไรวะอาจารย์
อันลบไม่ว่ากินเป็นน้ำกินตัวมึงบ่
ไม่กินไรอุ้ยเอ้า ลงมาครับสวัสดีครับเจ๊ง
พี่หนอง
เอ้า
ดูแลใจด้วยนะสู้ๆ
สู้ๆครับไอ้ ลงมาเอ้า ยังซ้อมมวยอยู่บ่เดี๋ยวนี้ฮะ อุ้ย เขาว่าบาปตัวเขายังฟังมังล่ะ ครับสวัสดีครับ เขาว่าตัวเตะสึกเตะขาทีเดียวก็นอนบักเบียนบอกครับ นึกเบียนเนาะ เฮ้ยบอกให้น้องกูไรพุทธกล้ามแม่ป๊อดกล้ามมึงไงปื๊ กล้ามโคตรใหญ่เลยวะ เตะไอ้ตีบัตรกูเพียงเตะขากูจนเจ็บเมาเสดือดเลยเอาไปถึงเขาเตะขาสองเทียซุยหน่อยคนบ่หอยตัวครับไปซ้อมเมื่อลาไปเบิ่งมันเตะเป่าพี่น้องบ้านเนี่ย โอ้ยเบิ่งมันเตะเป่าเด้อบ้าน โอ้ท่าเตะเป่า อาจารย์ อาจารย์ อาจารย์เอามาเบิ้ลพี่นะมาเบิ้ลพี่นะ เอามาเบิ้ลพี่นะเบิ้ลพี่นะ เบิ้ลเบิ้ลโซ่เนี่ยเบิ้ลโซ่เนี่ย เอาปะบูเบิ้ลโซ่เนี่ยเร็ว20 20โอ้พุ่นน่ะมวยโซ่มวยโซ่ได้ดิมวยโซ่ฝรั่ง เออน่ะ ปาดมวยซ้อมโซ่ ปาดเตะคนหนักเลยปาด เอ้ยจะเตะอาจารย์จะเตะขาจะเตะขา อาจารย์จะเตะขาจะเตะขา ปาดปาด เออ ปาด เปิดตู้ ปาดบัดโคตรหนักเลยวะ ปาดอาจารย์ ปาดตัว เตะโคตรหนักเลยวะปาด ปาดเตะโคตรหนักเลย ปาด ปืนอู้เตะขา ปาดเตะโคตรหนักเลยวะ เตะโคตรหนักเลยกูหนักต่อยมัด ปาด โอ้ท้องเลยท้องเยอะท้องเยอะ ซุปเปอร์เก่งครับนักชกจากสปป.ลาวเร็วเร็วด่วนนี่ วันเลยแรกเลย เออ เพื่อจะไปวันนะครับนี่ครับ ซ้อมไป โอ้ยคือหนาลำเลียเนี่ยฮะพักวันนี้พักแล้วพรุ่งนี้ต่อยรู้ไหม พอแล้ว โอ้บรรยากาศ ไม้ก๊อบครับ ไม้กับก๊อบ
เอ้ยแต่เขาเล่าถาม
บรรยากาศในค่ายมวย PK ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถอยไปไหนเจ๋งถอยไปไหน สับศอกเดินสับศอกเลยเจ๋งเดินดิ เดินฟันเลย ไปแช่เพจป่ะ นั่นบอกว่าอย่าเพียงเดินฟันเดินฟัน เดินฟันเลยเจ๋งเดินฟันเลย ครับ ครับครับ นี่ก็ด่วน99แล้วนะครับผมมีรายการแล้ว โอ้ยด่วน99นะครับ 15เดือนหน้าครับ เดือนหน้านะครับมีรายการแล้วเดือน9สจต้องไปกินครับ นักมวยหน่อย เบิ้งมวยนำบ่ ไปนำบ่ ไปสิไปเสียน้อง ครับเมื่อใดทักบอกเด้อครับครับ
เขาลอง ดูมีผักโยกกันเนี่ย
ฮะ
มีผักโยกกันเนี่ยครูหนู
ได้เจ๋งใส่ศอกหลายๆกำมัดหลายๆนี่แม่ พี่หวังกี่เหรียญเอาจริงพันกว่าแล้ว
100 กว่าเหรียญ
พี่บอกว่าพี่เอามาแค่10,000นะ โอ้ ตัวเก่ง เก่งพี่หวังได้เท่าไหร่
นี่มันไม่ได้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เห็นมันเพิ่งเปิด
บ่ ไม่ พี่หวัง แล้วคนมาดูคลิปพี่ย้อนหลังมันก็ได้ย้อนหลัง เออ สวยสวยสวย อาจารย์เมื่อยแล้วอาจารย์มาแต่บ่ายไหนเนาะอาจารย์
อะไรครับใช่ใช่
มาแต่บ่ายไหนนะครับ
สบายแล้ว
โอ้โหเลยจับคนเดียวทั้งชาติ
เยอะมากเลยเห็นไหมมันเต็มแถวเลย 30-40 คน
ครับจับคนเดียวทั้งวันเลยเนาะอาจารย์
ฝรั่งทั้งนั้นเลยเดียว
โอ้ยเมืองฝรั่ง
รวมทั้งหมดครับครับ
สุดยอดครับอาจารย์ปุ๋ยครับ
รักษาสุขภาพนะมันจะหลอก
เฮ้ยครับผมอาจารย์
เห็นเนี่ยนั่งรถวีลแชร์แล้วตกใจเหมือนกัน
ครับ โอ้กูสั่งคุ้มฝรั่งบุญนะเช้าสร้างชาติเต็มวิธีเลยพี่น้อง บรรยากาศในค่ายมวยพีเค
เรียกเบรกก่อนเบรกก่อน
พูดอ่ะ
เช่น
มันหลายโพดแต่วด
เขาว่าจะเอาหาครูตอนนี้ถึงหกครูแล้ว
มันหลายโพดเนาะ เออ เออน่ะมูกัน คนเต็มหมดครับแต่วดคนหลายโพดเนาะ
หลายอ่ะเขาว่าจะเอาหาครูที่ว่าคนนี้แบบว่าเอา
โอ้ ตัวไม่กอด บรรยากาศในค่ายมวยตอนค่ำๆนะครับผลนักมวยหน่อยเอา ป้อมเพชรมีรายการนะป้อม โอ้ป้อมเพชรก็ได้ กำลังทำร่างกายนะป้อมเพชร
พี่ใหญ่
ยอดมวยเรามาแล้วครับประกรณ์ทำร่างกายสุดยอดเนาะ
ครับพี่
โอ้ย มันเป็นแทบเลย โอเคบ้ามครับ
ครับพี่ใหญ่
ตอนนั้นรู้ว่าเจอว่ามาพี่กับปาล์มจะวิ่งจะไปเลยเนี่ย
อะไรนะพี่
นี่ พี่
พี่กับปาล์มจะไป
เขาโทรหาพวกเขาเลยว่าเฮ้ยเดี๋ยวมาค่ายหน่อย
ครับ อันนี้คือเรื่องจริงเลย
เรื่องจริงเนี่ยก็แกโทรจริง
จะไป
พอ
ครับ
พม่าที่ไหนวะ
ไงรู้ว่าพอเขารู้ว่าพี่ลื่นล้มแกบอกโอ้โหแม่งเล่นอะไรกูเนี่ย
นี่เขาเรียกว่าพี่น้องกันครับเนี่ยน้องเป็นเพื่อตัว
แกโทรให้เลยพี่แกโทรเลยพี่
ครับ นี่คือสุดยอดครับประกรณ์ด้วยแล้วก็พี่บังด้วย
ครูครับครูของผม
อะไรนะปาล์มอะไรนะ
นะครูครับเพราะว่ารูปภาพผมยังไม่เปิดแต่คลิป
รูปภาพแกยังไม่เปิดโบนัส
อ๋อรถป้ายังไม่เปิดโบนัสก็เลย
เนี่ย ผมรบกวนครูโทรหาสตีฟจ็อบส์ให้หน่อยนะ
รายการนี้ไปกินผลไม้ต่อไป อาดับโตเป็นหนุ่มแล้ว ประกรณ์ลองยีเทียบไปดิโอ้ สูงเกือบเท่าประกรณ์แล้ว ว้าโตเงี้ยเป็นบาวเลย กาดิมยังไม่มีรายการเนาะ
ครับ
ไปต่อยมวยรอบเปล่า
ไม่ได้ต่อยแล้ว
เอาน้ำหนักไม่ได้มั้ง
ใช่ครับน้ำหนักน้อย
น้ำหนักเยอะมากเนาะ
ใช่ครับ
ฝากติดตามกาดำด้วยนะครับเปลี่ยนชื่ออะไรนะ
ฮาลูคานครับ
ฮารุปาน
ฮาลูคาน
โอเคฮารุปาน
ไหนครับ
บรรยากาศเอ้า มาตอนไหนวะนี่โยม
ไหนเนี่ยผมดูเลยได้ข่าวว่า
เมา ไม่ได้เมาแบบลื่นล้มโอ้ย ซ้อมแล้วเหรอวันนี้เนี่ย ครับผมโอ้ยอย่าไปเตะลายยกเราไปชกยกเดียว ไปชกยกเดียวไม่ต้องซ้อมเยอะ นี่เขาเรียกว่ามวยฉลาด ถ้าสู้ได้สู้ถ้าเจ็
พี่แต้มสวัสดีพี่
บปุ๊บเรานอนเลยนี่มวยฉลาดเยี่ยมมากเลย ไอ้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อยู่ทางหลังนะท่านได้พอเนี่ยจะเอาอีกเนี่ย
นี่เขาเรียกว่ามวยฉลาด ถ้าเจ็บปุ๊บนอนเลยนี่แหละเยี่ยมเลย เยี่ยมเยี่ยม
สุดยอดนะ
บักโบ
ครับ
เป็นอะไรมีรายการไปครับสวัสดีครับโค้ช
ยังไม่มีเลยครับยังไม่มีเลยครับ
กำลังจะมีเนาะ
ครับ
แต่ก็คือว่าทำร่างกายไปเรื่อยๆช่วงหลังเริ่มโบแล้วนะ
ครับผม
ไปเพิ่มมาเยอะจัง เปิดบักโบนะบึ้มเอ้ยบุญ เอ้ยใส่แต่กระจับปุ่นนะ
พี่ไปซื้อหมอนร้านไหน
การที่ค่ายมวยPK ครับโชคปิชาก็กลับมาทำร่างกายแล้ว โอ้ มาเจอน้องสาวแล้วครับไม่เจอนานก็ยังสวยเหมือนเดิมมะนาวครับเฮ้ย น้ำหนักลงไหมเนี่ย
ไม่ขึ้น2 โล
เอาขึ้นเหรอ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยเหมือนน้ำหนักลงนะเนี่ย ตอนนี้กิโลแล้วมะนาว
57
อุ้ยถึงเลย พี่นึกว่าไม่ ถึงเลยน้ำหนักเนี่ย เฮ้ยเหมือนพี่คิดว่า50 โลเนี่ย
ค่ะไม่50
กิโลนะ คิดไม่กิโลตอนนี้นะ
ไม่ 57
57 กิโลครับ กำลังดีครับ หุ่นกำลังดี มะนาว ครับ นี่กระด่วน99ครับผม หมัดหนักมาก ช่วงหลังก็จะหนักแต่หมัด ไม่หนักหนักหมัดเอง อาจารย์ปุ๋ยสุดยอดมากครับ ฝากเชียร์ซุปเปอร์เจ๋งด้วยนะครับนี่ ไวๆนี้นะครับ เดี๋ยวเอานวมมาต่อยเป่าหมัดน้ำเด้อย่ามาเด้อไปเป่าต่อยกระสอบต่อยยังน้ำ ซุปเปอร์เจ๋งเราครับผม นักมวยจากสปป.ลาวนะครับ ฝากให้กำลังใจน้ำครับ โอกาสมาถึงแล้วครับ รายการ ONE Championship นะครับลูกพี่ก็จะจัดการให้อยู่นะครับ ขอแต่ขยันตั้งใจซ้อม